บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เราก็ยังอยู่กันในส่วนของตัจวีดนะครับ ในเรื่องของอันอิซฮาร์ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย เราก็ได้ รู้กันไปแล้วนะครับได้เรียนกันไปแล้วในบางส่วน โดยเฉพาะผู้ที่เข้าเรียนในสดนะครับ ก็คือ2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันเป็นแบบสดแล้วก็ได้มีการให้อ่านนะครับซึ่งก็มีนักเรียนบางส่วนเนี่ยเข้ามานะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับติดตามว่า วันไหนเนี่ยครูจะส่งคลิปไปหรือว่าให้ทำอะไรหรือวันไหนเนี่ยให้เรียนแบบสดนะครับนักเรียนก็ต้องคอยติดตามดูนะครับเพราะว่า เวลาที่ครูเนี่ยได้ทำการสอนแบบสดเนี่ย นะครับนักเรียนที่เข้าเรียนมาในตามช่วงเวลานะครับมาในช่วงเวลาขณะนั้นที่ได้มีการสอนสดเนี่ยก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะครับ จะได้มีการฝึกอ่านกัน ได้มีการฝึกอ่านได้มีการเรียนรู้ตัจวีดกันไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งขณะที่ครูให้อ่านในเวลาเรียนสดนักเรียนที่อ่านไปแล้วเนี่ยก็จะได้คะแนน เป็นคะแนนเก็บเพิ่มไปอีกนะครับ คนละส่วนกับคะแนนที่ครูจะให้สอบอ่านนะครับซึ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยซึ่งจะเป็นวันไหนสักวันหนึ่งแหละเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนเนี่ย อัดคลิปในเรื่องของการอ่านจะเป็นการอ่านแบบไหนการอ่านซูเราะห์ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวครูก็จะบอกรายละเอียดอีกที ซึ่งวันนี้เราก็มาต่อกันนะครับในส่วนของอันอิซฮาร์ ตรงนี้เราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ซึ่งอิซฮาร์ทั้งหมดเนี่ยก็มีอยู่8ชนิดด้วยกันนะครับมีทั้งหมด8ชนิด ซึ่งอิซฮาร์ฮันกีเนี่ยนะครับอิซฮาร์ฮันกีเนี่ยเราก็ผ่านกันไปตั้งแต่แรกเลยนะครับในเรื่องของฮุกกลมของนูนตายและตันวีนนะครับอิซฮาร์ฮันกีแล้วก็อิซฮาร์ชอฟวีเนี่ยนะครับ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับนั่นก็คือ มีมตายนะครับพบกับ ทุกตัวอักษรยกเว้นตัวฟาวาบายามีมนะครับ ยกเว้นฟาวาบายามีมมีมตายไปพบตัวใดก็ตามยกเว้นฟาวาบายามีมเนี่ยก็คือฮุกกลมอิซฮาร์ชาฟาวีนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของ อันที่3เลยนะครับอิซฮาร์ชาฟาวีอัชัดดุ นะครับอิซฮาร์ชาฟาวีอัชัด มาดูครับคำนิยามก่อนเลยคำนิยามคืออะไรอิซฮาร์ชะฟาวีอัชัด คำนิยามก็คือการออกเสียงให้ชัดเจนที่2ริมฝีปาก พร้อมกับเน้นเสียงด้วยนะครับ อิซฮาร์เนี่ยคือการทำให้ชัดนะครับ อิซฮาร์ก็คือการทำให้ชัดเจนออกเสียงให้ชัดเจนชะฟาวีคือริมฝีปากส่วนอัชัดเนี่ยก็คือให้มีความเน้นหนักเลยก็คือ ออกเสียงให้ชัดเจนแบบชัดเจนจริงๆเลยชัดเจนแบบหนักขึ้นกว่าอิซฮาร์ชะฟาวีอีกนะครับก็คือให้ชัดเจนแล้วก็มีการเน้นด้วยนะครับ อ่านชัดแบบเน้นๆที่ไหนที่2ริมฝีปากของเรานะครับ รูปแบบก็คือ มีมใต้นะครับก็คือมีมสุกูลเนี่ยนะครับมีมสุกูล ไปพบกับอักษรฟากับวาวนะครับสองตัวเท่านั้นมีมใต้พบกับฟาและวาวจำเป็นจะต้องอ่านเสียงมีมตายเนี่ยให้ชัดเจนที่สุดนะครับอ่านออกเสียงมีมตายให้ชัดเจน มาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่าง มีมตายพบวาวก่อนนะครับมีมตายพบวาว ตรงไหนครับละกุมดีนุกุมวะลียดีนแล้วก็ต้องอ่านให้ชัดเจนตรงไหนตรงดีนุกุมนะครับ ดีนุกุมวะลียดีนออกเสียงมีมให้ชัดเจนตรงคำว่ากุ้มนะครับอย่าไปออกเสียงแบบ หลวมๆไม่ชัดเจนนะครับอย่าไปออกว่าละกุมดีนุกุมวะลียดีน ไม่หน่วงเสียงด้วยนะครับไม่หน่วงเสียงแต่ว่าจะต้องออกเสียงมีมตายเนี่ยให้ชัดเจนละกุมดีนุกุมวะลียดีน ส่วนมีมตายตรงนี้ล่ะตรงนี้เนี่ยเป็นฮุกกลมที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วนะครับไม่รู้ว่าเราได้ตามเรียนกันหรือเปล่านะครับ แต่จำเป็นทุกคนเนี่ยจะต้องรู้นะครับจำเป็นจะต้องรู้แล้วก็จะต้องตามเรียนด้วยใครที่ยังไม่ได้เรียนเนี่ยคลิปเก่าๆเนี่ยมันเรียงไว้อยู่แล้วนะครับมันเรียงไว้ถ้าเราอยู่ในกลุ่มไลน์ถ้าเราดูในกลุ่มไลน์เนี่ยในโน้ตเนี่ยถ้าเราเข้าไปตรงโน้ตเนี่ย เราก็เลื่อนดูเลยนะครับเลื่อนดู เลื่อนไปตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูอันไหนเนี่ยใครที่ยังไม่ได้เรียนอันไหนนะครับเราก็ไปตามเรียนด้วยนะครับ และอันไหนที่มีแบบฝึกหัดก็ตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรากุ้มดีหนูกุ้มตรงกุ้มตัวนี้เนี่ยเป็นอิฮาชฟาวีนะครับแต่กุ้มตัวนี้เนี่ย ตรงที่ครูสี่เหลี่ยมเนี่ยวาดสี่เหลี่ยมทับไว้นะครับล้อมรอบไว้ตรงนี้เนี่ยเป็นอิฮาชฟาวีอาชัด อันนี้เป็นอิฮาชฟาวีธรรมดานะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยอิฮาชฟาวีอาชัดเลย ทำไมตรงนี้คืออิซฮาร์ชอฟวีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจำนิยามของมันได้หรือเปล่าอิซฮาร์ชอฟวีก็คือมีมตายพบกับทุกตัวอักษรนะครับทุกตัวอักษรเลยยกเว้นฟาวาบายามีม ส่วนอิซฮาร์ชอฟวีอาชัดละก็คือมีมตายพบกับตัวฟาและตัววา ตัวนี้แหละนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้คือมีมตายก็คือมีมที่มีสุกูลพบกับตัววาเราก็อ่านออกเสียงให้ชัดเจน ลากุมดีนุกุมวะลียาดีนนะครับ อีกตัวหนึ่งมีมตายพบกับตัวฟา ก็คือตรงนี้ครับฮุมฟีฮาคอลิดูน ออกเสียงแบบไหนครับออกเสียงให้ชัดที่ไหนที่มีมตายก็ออกว่าฮุมฟีฮาคอลิดูน อย่าไปออกเสียงแบบเป็นฮุมฟีฮาฮุมฟีฮุมฟีฮาไม่ใช่เราก็ออกเสียงมีมให้ชัดเจนเลย ฐานเกิดมีมอยู่ที่ไหนล่ะที่2ริมฝีปากเราก็เอาที่2ริมฝีปากของเราเนี่ยเน้นไปให้ชัดเจนเลยเป็นฮุมฟีฮาฮุมฟีฮาคอลิดูนนะครับ อีกฮุกกลมหนึ่ง อิซฮาร์มุตลัก อิซฮาร์มุตลักนะครับ อิซฮาร์ก็คืออะไรผ่านกันมาหลายทีแล้วก็คือการ ทำให้ชัดเจนนะครับการเปิดเผยให้ชัดเจน ส่วนคำว่ามุตลักเนี่ยก็คือไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ เป็นไปอย่างอิสระโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเรามาดูคำนิยามกันว่าคำนิยามของอิซฮาร์มุตลักเนี่ยคืออะไรนะ คำนิยามก็คือการอ่านชัดโดยสิ้นเชิง การอ่านชัดโดยสิ้นเชิง ก็คืออะไรครับไม่มีเงื่อนไขใดๆมาเกี่ยวข้องว่า อ่านชัดแบบนู้นแบบนี้ไป มีตัวนู้นมาทำให้ชัดตัวนี้ทำให้ก็คืออ่านชัดไปเลยนะครับชัดก็คือชัดไปเลยโดยเกี่ยวข้องกับอักษรที่มันมีฐานเกิดเดียวกันนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวที่มีฐานเกิดเดียวกัน มาดูครับว่าเป็นรูปแบบไหน รูปแบบนั่นก็คือตัวลามสุกูลลามหรือรอสุกูล ก็คือลามสุกูลเนี่ยหรือว่ารอ ที่มีเครื่องหมายสุกูลเนี่ย หรือเราจะเรียกว่าลามตายหรือว่ารอตายเนี่ยนะครับ ไปพบกับอะไรพบกับอักษรนูน พบกับอักษรนูน ไม่ว่าจะอยู่ในคำเดียวกันหรือว่าต่างคำกันก็ตาม ก็คือตรงนี้นะครับ ลามสุกูล ไปพบกับนูนนะครับลามสุกูลพบกับนูนหรือว่ารอสุกูลไปพบกับตัวอักษรนูนนะครับเราก็อ่านเสียงตัวลามสุกูลเนี่ยหรือว่ารอสุกูลเนี่ยนะครับอ่านเผยออกมาให้ชัดเจนเลยเผยตัวลามที่มีสุกูลเผยตัวรอที่มีสุกูลนะครับให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ชัดเจนโดยสิ้นเชิงไม่ใช่ว่าจะต้องเอาลามเนี่ยไปกึ่งควบกล้ำกับตัวนูนหรือว่าเอารอไปกึ่งควบกล้ำกับตัวนูนนะครับไม่ต้องเพราะว่าอิซฮาร์มุตลักก็คืออ่านชัดเจนชัดเจนแบบไหนแบบโดยสิ้นเชิงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเนี่ยมาเกี่ยวข้องว่าจะต้องชัดเจนแบบนั้นชัดเจนแบบนี้ตัวลามแล้วก็ออกเสียงตัวลามไปลามมีฐานเกิดตรงไหนแล้วก็ออกเสียงตัวลามไปตัวรอมีฐานเกิดตรงไหนเราก็ออกเสียงตัวรอให้ชัดเจนนะครับ ทำไมถึงจะต้องอ่านชัดโดยสิ้นเชิงเพราะว่าตัวลาม แล้วก็ตัวรอ แล้วก็ตัวนูน เราจำได้หรือเปล่าว่าทั้ง3ตัวนี้เนี่ยมีฐานเกิดเดียวกันนั่นก็คือฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นนะครับใครลืมไปแล้วนะครับเรื่องมัครอจของฮูรูฟก็คือฐานเกิดของบรรดาอักษรต่างๆพวกนี้เนี่ยมีฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลามตัวรอหรือว่าตัวนูนนะครับ มีฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยคนอาจจะนะครับผู้คนเนี่ยอาจจะ สงสัยหรือนะครับอาจจะคิดว่าตัวลามแล้วก็ตัวรอเนี่ยพอมีสุกูลแล้วก็ไปพบกับตัวนูนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการอ่านควบกล้ำกันซึ่งไม่ใช่นะครับเป็นความสงสัยหรือว่าความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ ถึงว่าแม้ว่ามันจะมีฐานเกิดที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าตัวลามสุกูลกับตัวรอสุกูลเนี่ย พอไปพบกับตัวนูนเนี่ยเราก็จะต้องอ่านชัดโดยที่ไม่มีการควบกล้ำที่ไปตัวนูนแต่อย่างใดนะครับก็อ่านชัดเจนที่ตัวลามสุกูลไปเลยแล้วก็อ่านชัดเจนที่ตัวรอสุกูลไปเลยนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับฟังคำนิยามหรือว่า ดูรูปแบบไปแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพเราก็ต้องมาดูที่ตัวอย่างกันนะครับ ลองดูครับตัวลามสุกูลเนี่ยไปพบกับตัวนูนก่อนนะครับ เช่นคำว่าวะญะอัลนันนะฮารมะอาชา ตรงไหนครับ ลามสุกูลไปพบกับตัวนูน วะญะอัลนันนะฮารมะอาชา ตรงนี้ครับตัวลามที่มีเครื่องหมายสุกูลไปพบกับตัวนูนเราก็อ่านญะอัลนะเป็นญะอัลนะนะครับกระดกลิ้นด้วยเพราะว่าตัวลามนะครับ ญะอัลนะ อย่าไปอ่านว่าญะอันนะกลายเป็นควบกล้ำตัวนูนเข้าไปในตัวลามเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผิดนะครับเพราะว่าตัวลามกับตัวนูนเนี่ยมันมีฐานเกิดเดียวกันนะครับ มีฐานเกิดเดียวกันแต่ เราต้องระวังนะครับไอ้ตรงที่มีฐานเกิดเดียวกันนี่แหละจะทำให้เราเนี่ยอ่านพลาดด้วยกับการอ่านตัวลามกับตัวนูนเนี่ยกลายเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับเหมือนกับว่าเอานูนเนี่ยควบกล้ำเข้าไปในตัวลามกลายเป็นอ่านว่ายาอันนา ผิดเลยนะครับตัวลามกับตัวนูนแยกให้ชัดเจนอ่านตัวลามก่อนแล้วค่อยไปเสียงตัวนูนทีหลังนะครับเป็นวะจาอันนา ไม่ใช่วะจาอันนาหรือว่าวะจาอันอันอันอะไรก็หน่วงเสียงก็ไม่ใช่นะครับก็คืออ่านเสียงให้ชัดเจนไปเลยไม่มีการหน่วงเสียงนะครับ วะจาอันนันนะฮารอมาอาชาตรงนี้ครับตัวลาม สุกูลพบกับตัวนูนนะครับวะจาอันนา วะจาอันนันนะฮารอมาอาชาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรอสุกูลนะครับตัวรอสุกูลไปพบกับตัวนูน ก็คือวะกอรนะ วะกอรนะตรงนี้นะครับ ตัวรอสุกูลเห็นไหมครับตัวรอสุกูลไปพบกับตัวนูน วะกอรนะฟีบุยูติกุม วะกอรนะอย่าอ่านเป็นตัวรอเนี่ยให้เป็นตัวลามหรือว่าเป็นตัวนูนไปนะครับอย่าอ่านว่าวะกอนนะวะกอนนะไม่ใช่นะก็อ่านเสียงตัวรอให้ชัดเจนนะครับวะกอรนะ วะกอรนะฟีบุยูติกุม นะครับวะกอรนะฟีบุยูติกุม วันนี้เราก็เอาแค่สองชนิดนี่แหละนะครับสองชนิดของอิซฮาร์วันนี้ก็คือเราเรียนอะไรไปก็คืออิซฮาร์ชฟาวีอาชัดกับอิซฮาร์มุตตลัก อิซฮาร์ชฟาวีคืออะไรทวนตั้งแต่ครั้งที่แล้วเลยอิซฮาร์ชฟาวีคือมีมตายหรือตันวีนไปพบกับ ทุกตัวอักษรในภาษาอาหรับยกเว้นตัวฟาวาบายามีมนะครับ ส่วนอิซฮาร์ชฟาวีอาชัดล่ะอิซฮาร์ชฟาวีอาชัดคือมีมตายไปพบกับตัวฟาและตัววาว แล้วก็อิซฮาร์มุตตลักอิซฮาร์มุตตลักคืออะไรคือลามตายพบกับตัวนูนหรือว่ารอตายพบกับตัวนูนนะครับลามหรือว่ารอสุกูลเนี่ยนะครับไปพบกับตัวเดียวนั่นก็คือตัวอักษรนูนนั่นเองนะครับ จำไปวันละฮุกกลม2ฮุกกลมชนิด2ชนิดนะครับจำไปแล้วก็ฝึกอ่านนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็มาฝึกอ่านกุรอานกันทุกครั้งนะครับเราจะต้องมีการฝึกอ่านอัลกุรอานนะครับ ก็จะฝึกอ่านในซูเราะห์ที่ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมีการสอบกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเราได้เรียนในห้องเราก็จะต้องมีการท่องด้วยนะครับซูเราะห์นี้แต่ว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็พยายามฝึกอ่านกันไปหลายๆทีนะครับฝึกอ่านกันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยจนกระทั่งว่า มันเนี่ยจำนะครับอ่านไปหลายๆครั้งเดี๋ยวมันก็จำไปเองนะครับ เราก็ฝึกอ่านมีเพื่อนบางส่วนนะครับก็ได้ฝึกอ่านกันไปบ้างแล้วนะครับในคาบเรียนสดที่ผ่านมาของสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คนที่ฝึกอ่านในคาบเนี่ยครูก็จะให้คะแนนพิเศษไปนะครับ ซึ่ง ไม่เกี่ยวข้องกับคะแนนที่ครูจะให้สอบอ่านนะครับอันนี้เนี่ยเรามีเวลาเนี่ยครูก็ให้ฝึกซ้อมไปก่อนนะครับฝึกซ้อมไปก่อนเดี๋ยวถึงวันไหนเนี่ยที่ครูบอกว่าให้สอบอ่านนะครับเราก็ทำให้ดีเลยนะครับอัดคลิปมาแต่งกายสุภาพอัดคลิปมาอ่านให้ถูกต้องให้ชัดเจนหน่วงเสียงอะไรเนี่ยให้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ส่งมาแต่ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้นะครับมีเวลาให้ฝึกกันไปอีกสักพักหนึ่ง ก็เป็นซูเราะห์อัลไลลีนี่แหละนะครับที่เราจะต้องฝึกซ้อมอ่านกัน เดี๋ยวเราลองมาดูกันเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วก็ลองดูด้วยว่ามีฮุกกลมอะไรบ้างทั้งหมดทุกฮุกกลมเลยนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดที่เราเรียนมาตั้งแต่ฮุกกลม5นะครับจนกระทั่งถึงฮุกกลมอิซฮาร์นี่แหละที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วนะครับ ลองมาดูกันอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลไลลิอิซายัฆชา วันนะฮาริอิซาตะญัลลาวะมาคอละกัซซะกะรวัลอุนซา ตรงไหนครับ ตรงอุนซาเนี่ยอัลอุนซานูนตายพบกับตัวซาเป็นฮุกมอิคฟาอย่าลืมที่จะหน่วงเสียงด้วยนะครับ ซ้อมกันไว้ดูกันไว้ว่าตรงไหนหน่วงเสียงตรงไหนอ่านอย่างไรนะครับ วะมาคอละกัซซะกะรวัลอุนซา อินนะซะยะกุมละชัตตา อินนะซะยะกุมตรงไหนครับมีมตายพบกับตัวลามเป็น อิซฮาร์ชะฟะวีนะครับ อิซฮาร์ชะฟะวีแล้วก็อ่านออกเสียงมีมตายเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ อินนะซะยะกุมละชัตตาฟะอัมมามันอะตอวัตตะกอ ตรงไหนครับนูนตายพบกับฮัมซะห์ นูนตายพบกับฮัมซะห์เป็นฮุกมอิซฮาร์แล้วก็ออกเสียงนูนตายให้ชัดเจนเวลาที่มันไปพบกับตัวอักษรหนึ่งอักษรใดจากอักษรที่มีฐานเกิดณที่ลำคอนั่นก็คือฮัมซะห์ตรงนี้นั่นเองนะครับ ฟะอัมมามันอะตอวัตตะกอ วะซัดดะกบิลฮุสนา ดูต่อ فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى นูนตายพบบาเป็นฮุกมอิกลาบเราก็เปลี่ยนตัวนูนเป็นมีมนะครับ วะอัมมามันบะคิลวัสตักนาเปลี่ยนตัวนูนเป็นมีมอ่านว่ามัมไม่ใช่อ่านว่ามันนะครับอ่านว่ามัมแล้วก็หน่วงเสียงด้วยวะอัมมามันบะคิลวัสตักนาวะกัซซบบิลฮุสนาฟะซะนุยัสซิรุฮูลิลอุสราวะมายุกนีอันฮุมาลุฮูอิซาตะรัดดา นูนตายพบฮานูนตายพบฮาเหมือนกันเลยนะครับที่ผ่านมา เหมือนกับตรงนี้นะครับนูนตายพบฮัมซะนั่นก็คือฮุกมอิซฮาร์นั่นเอง นูนตายพบกับอักษรหนึ่งอักษรใดจากอักษรที่มีฐานเกิดที่ลำคอตรงนี้ก็คือตัวฮานั่นเอง ส่วนตรงมัดตรงนี้เนี่ยนะครับตรงที่เราเห็นขีดตรงนี้นะครับเราจำเบื้องต้นไปก่อนว่าจะต้องมีการลากเสียงยาวนะครับซึ่งเรื่องมัดเนี่ยเรายังไม่ได้เรียนเจาะจงรายละเอียดกันนะครับหรือว่าใครได้ผ่านมาแล้วนะก็ได้ให้เอานำมาใช้ด้วยนะครับใครที่เคยได้เรียนมาแล้วเพราะว่าเราก็ผ่านเรียนการเรียนฟัรดูอีนมานะครับเรียนที่บ้านของเราหรือว่าเรียนที่ไหนก็ตามนะครับ เราก็จะต้องรู้ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับตรงที่มีการขีดในอัลกุรอานเนี่ยขีดแบบนี้นะครับอาจจะต้องมีการลากเสียงยาวด้วยนะครับ วะมายุกนิอันฮุมาลุฮูอิซาตะรัดดา อินนะอะลัยนาลัลฮุดาวะอินนะลานาลัลอาคิเราะตะวัลอูลา ฟะอันซัรตุกุมนารอนตะลัซซา นูนตายพบตัวซานนูนตายพบตัวซานเป็นอิคฟาอย่าลืมที่จะหน่วงเสียงด้วยนะครับฟะอันซัรตุกุมมาอีกตัวหนึ่งมีมตายพบตัวนูนเป็นอิซฮาร์ชะฟาวี ฟะอันซัรตุกุมนารอนตะลัซซา แล้วก็อันนี้อีกตันวีนพบตัวตานะครับตันวีนพบตัวตาเป็นฮุกมอิคฟา อายะนี้มี3ฮุกมเลยที่เราได้เรียนผ่านกันมาแล้วนะครับ ฟะอันซัรตุกุมนารอนตะลัซซา ลายัศลาฮาอิลลัลอัชกอ เจอขีดแบบนี้อีกแล้วนะครับลากยาว ซึ่งคือมัด ยาอิสมุงฟาซิลนะครับเรายังไม่ได้เรียนกันครับยังไม่รู้ชื่อไม่เป็นไรแต่ให้เราอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้เบื้องต้นก่อนว่าเราจะต้องลากเสียงยาวนะครับ ลายัศลาฮาอิลลัลอัชกอ อัลลซีกัซซบวะตะวัลลาวะซะยุญันนะบุฮัลอัตกอ อัลลซียุตีมาละฮูยะตะซักกา วะมาลิอะฮัดอินดะฮูมินนิอ์มะตินตุจซา มีฮุกมอะไรบ้าง ตันวีนพบตัวอีนนูนตายหรือตันวีนพบกับอักษรหนึ่งอักษรใดที่มีฐานเกิดที่ลำคอเป็นฮุกมอิซฮาร์นะครับเป็นฮุกมอิซฮาร์นั่นเอง วะมาลิอะฮัดินอินดะฮูมินนิอ์มะตินตุจซา นูนตายพบตัวด้านเป็นฮุกมอิคฟาอ่านว่าอินดะฮูหน่วงเสียงด้วยนะครับ แล้วก็นูนตายพบนูนเป็นอิดกอมมะอันกุนนะหน่วงเสียงด้วยเป็นมินเนียมะตินมาอีกตัวหนึ่งตันวีนพบตัวตาเป็นฮุกมอิคฟานะครับ มินเนียมะตินมีฮุกม4อันเลยพึงระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีแล้วก็อ่านให้ถูกด้วยนะครับ วะมาลิอะฮัดินอินดะฮูมินนิอ์มะตินตุจซา อิลลาบติฆาอะวะจฮิร็อบบิฮิลอะลาวะละซอฟะยัรฎอ ศอดะกัลลอฮุลอาซีมนะครับเอาไปฝึกอ่านกันนะครับฝึกอ่านให้ถูกต้อง ฝึกอ่านทุกๆวันวันไหนว่างก็ฝึกอ่านนะครับ และเราก็ จะได้มาส่งคลิปนะครับส่งคลิปกันแต่ว่ายังนะครับฝึกให้เวลาฝึกก่อน เดี๋ยวครูก็จะบอกหลักเกณฑ์นะครับ ว่าตอนไหน ที่จะให้ สอบอ่านแล้วก็จะบอกว่าต้องอ่านแบบไหนบ้างทำแบบไหนแบบไหนแบบไหนถึงจะได้คะแนนนะครับ ตามหลักเกณฑ์ที่ครูจะวัดแล้วก็ประเมินการอ่านของพวกเรานะครับ ก็ไปฝึกอ่านกันนะครับ แล้วก็เรียนทบทวนบทเรียนต่างๆ ที่ได้ผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้เราก็จบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์